ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆ ผมเข้าไปนั่งได้ทั้งตัว อันนี้เก็บของสู้กับกระบะได้เลยนะ ดูภายนอกอาจจะอุ้ยทำไมมันเล็กแปลกๆเป็น เอส ยู วี อะไรมันเล็กขนาดนี้ แต่ดูขาที่เหลือสิ นี่คือยืดได้เลย เป็นรถที่ดีไซน์สวยมากๆ นั่นก็คือ Toyota C-HR นะฮะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Mid เป็นปี สองพันสิบแปด ไปเราไปดูกันว่าคันนี้น่าจับน่าจองและราคาเนี่ยดีมากๆเลยผมขอบอกไปกันเลยครับเอาละฮะ เรามาดูกันเลย เริ่มต้นอย่างแรก เอ้ยเพื่อนๆบอก C-HR เป็นไฮบริดไม่ใช่เหรอ ดูที่โลโก้นี้ก่อน โลโก้นี้ไม่มีแถบฟ้านะครับผม เป็นตัวไม่ใช่ไฮบริด เป็นตัวน้ำมันล้วน เออ ใครที่ไม่ชอบรถที่เป็นไฮบริด อยากได้น้ำมันล้วนแต่ชอบความเป็น C-HR ดีไซน์มันสวย ต้องคันนี้เลย เรามาดูกันต่อนะฮะ ลงไปข้างล่างนิดนึง มันเป็นคล้ายๆรังผึ้งนะ ดีไซน์สวยมากๆ พร้อมเซ็นเซอร์มาให้ด้วย เออ และนี่เลยครับ ไฟเนี่ยเป็น Daytime Running Light พร้อมเป็นไฟฮาโลเจนแบบ Full แอล อี ดี นะพร้อมไฟตัดหมอกด้วย อันนี้ผมถือว่าให้มาดีมากๆเลย มาเรามาดูกันต่อ ถัดกันมาที่ยางนะครับผม ยางคันนี้เท่าที่ผมดูด้วยตาเนี่ย ได้แม็กเนี่ยของ Toyota เป็นของแบรนด์นี้เลยนะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด สวยงามมากๆ ผมถือว่าถ้าเป็น สิบเจ็ด เนี่ยมันจะทำให้ล้อเนี่ยมาดูสวยนะ จะไม่เต็มเกิน และมีซุ้มล้อสีดำคาดมาให้ด้วย ตกแต่งได้สวยมากๆ ส่วนนี้เลยกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะฮะ แต่คันนี้จะไม่เหมือนกับตัวไฮบริดนะ จะไม่มีแบบเซ็นเซอร์ให้ดูจุดอับสายตา คันนี้ก็จะเป็นกระจกเดียวๆ ลากยาวมาเลยฮะ นี่เป็นโครเมียมแถบข้างๆนะ สวยงามตัดมาก นี่เลย ที่เปิดประตูก็เป็น keyless นะทั้งสองฝั่งเลย และนี่มีชุดแต่งเพิ่มเติมมาด้วยของ ซีเอชอาร์ เป็นสีดำมันทำให้ตัดกับตัวรถ ใครชอบคันนี้พลาดไม่ได้นะครับผม ส่วนที่เปิดประตูเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว เขาจะไม่ได้เปิดตรงนี้ เขาจะเปิดตรงนี้เลย นี่ เอกลักษณ์โดดเด่นเดี๋ยวผมพาไปนั่งด้วย ว่ามันกว้างขวางหรือเปล่า มาในส่วนด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเอกลักษณ์จริงๆนะ ไฟนี่เป็นไง ใหญ่ๆโตๆ มีไฟตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะ มีครีบฉลามด้วย และมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอีก โอ้โห ผมถือว่าให้มาเยอะมากแล้วนะ เซ็นเซอร์มองหลังครบ เราไปดูที่เก็บสัมภาระกันดีกว่าว่าดีขนาดไหน คันนี้ไม่ใช่เป็นออโต้ไฟฟ้านะ สามารถเปิดเองได้เลย และนี่ที่นั่งที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆ ผมเข้าไปนั่งได้ทั้งตัว อ่ะเดี๋ยวไม่สวยงาม เข้าไปนั่งได้ทั้งตัวนะ แต่ที่ดูเหมือนจะติดๆเพราะนี่เลย เขามีที่บังของหรือว่าเป็นที่เก็บกลิ่นนั่นเอง เพราะว่าคันนี้สามารถพับเบาะได้ด้วย เดี๋ยวผมไปพับเบาะกันให้ดู แต่บอกเลยว่าที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆ เนี่ยผมนั่งตัวใหญ่ๆ นั่งเข้าไปได้ทั้งตัวแบบสบายๆนะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาให้ของอะไรมาให้อีกใต้นี้ ขอขอออกนิดนึง มาเรามาดูกันตะกล้อง อย่างแรกเลย คันนี้นะฮะ ไม่ได้ให้ยางอะไหล่มานะ จะจะเป็นตัวชุดปะยางนั่นเอง นั่นก็คือมีอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ในการปะยางนั่นเอง แล้วก็จะมีพวกแม่แรงนะครับ เครื่องเครื่องปะยางนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เราปะยางกันง่ายๆอยู่แล้ว อยากหาอะไรหาความรู้ใน YouTube ได้เลย ปะยางก็ช่วยได้นะครับผมให้มาเหมือนกัน แล้วก็มีพวกกล้องมองหลังให้มาครบนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลย ไป เราไปดูที่นั่งคนขับดีกว่า ว่าจะให้ออปชันอะไรมาบ้างไปดูกันครับ เราเข้ามานั่งที่ตัวข้างในแล้วเหมือนเดิมเริ่มจากประตูนะฮะประตูเป็นไงมีฉลุแบบนี้ให้ด้วยตัดกันสวยงามหรูหราสุดๆเลยนะครับและนี่เลยกระจกออโต้ทั้งสี่บานดูด้านหลังเลยตากล้อง นี่เป็นไงออโต้ทั้งสี่บานนะสุดยอดมากๆแล้วกระจกเนี่ยเป็นพับไฟฟ้าด้วยมาเรามาต่อกันนิดนึงแต่คันนี้นะฮะเบาะเนี่ยไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะแต่มีนี่ตากล้องเห็นไหมอันนี้ฮะเป็นที่ด้านหลังก็คือถ้านั่งไม่ถนัดก็กดขึ้นมามันก็จะดันหลังช่วงล่างเราเนี่ยให้มันเข้าที่มากขึ้นเบาะแล้วก็เป็นเบาะหนังสภาพดีมากๆและดูดิสังเกตเป็นทรงสปอร์ตด้วยนะเวลาเราเลี้ยวโค้งอย่างรุนแรงเราจะไม่หลุดออกจากเบาะอันนี้ดีมากๆผมชอบนะแล้วเบาะหนังสภาพดีสุดๆเลย ขึ้นมาที่ตัวคอนโซล สวยงามเป็น soft touch ด้วยคุณเพื่อน soft touch เลยนี่สวยงามมากๆและสภาพยังใหม่สุดๆลงมาต่อที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเนี่ยเป็นหุ้มหนัง multifunction พร้อม cruise control ด้วยสามารถนี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้รับสายวางสาย cruise control คือก้านนี้เลยแล้วก็นี่ครับสามารถดูได้เลยเข้ามาดูเลยตากล้องเราเนี่ยสามารถดูได้หมดเลยนะเห็นไหมว่าน้ำมันเนี่ยเหลือเท่าไหร่ขับไปได้อีกกี่กิโลทุกอย่างเนี่ยแจ้งสถานะได้ครบถ้วนมากๆแล้วดีไซน์เนี่ยมันสวยงามเนอะหน้าปงหน้าปัดเขาทำมาให้ดีมากๆและคันนี้วิ่งไปเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่านั้นตากล้องผมบอกเลยน้อยมากๆรถปี สองพันสิบแปด อ่ะนี่ สองพันยี่สิบสอง จะ สองพันยี่สิบสาม อยู่แล้วรถสี่เกือบห้าปีขับห้าขับเกือบอ่ะขับเกือบ หกหมื่น โล ปีละไม่ถึง สองหมื่น อ่ะอันนี้คือรถใช้งานน้อยมากๆจริงแล้วผมไม่ผมไม่แปลกใจเลยทำไมสภาพรถมันใหม่ขนาดนี้ไปเราไปดูกันต่อในส่วนของเครื่องเล่นดีกว่าบอกเลยว่าเป็น touch screen จอลื่นๆมาให้แล้วนะรถ สองพันสิบแปด นะเชื่อมได้หมดแหละ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ Apple CarPlay เชื่อมได้หมดและนี่เลยสามารถดูพวกเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเห็นไหมมีสามารถมีแอปสามารถแอปโหลดแอปเพิ่มได้ด้วยสั่งการด้วยเสียงก็ได้ครบมากๆเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้ให้มาดีมากๆเพราะปี สองพันสิบแปด นะเทคโนโลยีค่อนข้างจะดีแล้วและแอร์ลงมาต่อที่แอร์นิดนึงแอร์เป็นออโต้แยกซ้ายขวานะครับติ๊ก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 แยกกันเลยอันนี้ผมชอบมากๆและสามารถกดได้หมดเลยนะกดได้จากแป้นนี้คือ position การนั่งกับตำแหน่งการกดเนี่ยคือบางรุ่นจะแบบบางยี่ห้อนะเป็น touch screen ต้องเอื้อมแต่อันเนี้ยมันเป็นม่านกดมาให้ผมมาชอบแบบนี้มากๆเลยนะมันกดง่ายมันดูง่ายแล้วมันทำความเข้าใจง่ายนะครับไม่งงมากอ่ะลงมาข้างในนิดนึงเป็นที่วางแก้วหนึ่งจุดและเป็นเหมือนแบบพลาสติกสีดำนะผิวสัมผัสจะลื่นๆผมชอบมากๆเลยส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถตกไปด้านขวาสามารถเล่นเป็น manual ขึ้นลงเป็นเล่นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามได้เลยสะดวกสบายมากๆต่อมาอีกนิดนึงเป็นเบรกไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮด้วยโห ครบถือว่าครบครันและราคาว้าวมากๆต่ออีกนิดนึงนี่แผงบนนี้เลยฮะไฟสว่างๆนะกดเปิดติดทั้งคู่นะครับผมเห็นไหมสภาพใหม่จริงๆเต็นท์เราเนี่ยรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีกระจกทั้งสองฝั่งเลย เป็นไงกระจกสองฝั่งให้มาครบเบาะก็สภาพดีอันเนี้ยผมถือว่าราคาราคาที่เต็นท์เปิดมาที่ผมจะสรุปตอนหลังเนี่ยเวอร์มากๆอ่ะผมบอกแค่นี้ไปเราไปดูด้านหลังดีกว่าว่าจะสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านหลังอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูกันก่อนเลยก่อนจะทำอย่างอื่นนะฮะกดง่ายมากกดปุ่มแค่นี้ปึ๊กดงดันลง ง่ายจริงๆนะมันอาจจะไม่ได้เรียบเป็นเนื้อเดียวกันนะแต่ว่าเนี่ยมันแฟลตลงมาเลยมันนอนราบอยู่กับพื้นเลยสามารถวางของได้สบายๆเพิ่มที่เก็บสัมภาระที่ผมบอกอย่างแรกว่าเยอะอยู่แล้วให้กว้างขึ้นไปได้อีกอันนี้เก็บของสู้กับกระบะได้เลยนะไปเราไปดูดีกว่าว่าถ้านั่งจริงจะเป็นยังไงบ้างเพราะเบาะเนี้ยไม่ได้ปรับผมขอเบาะขึ้นนิดนึง โอเค เฮ้ย ดูขาที่เหลืออยู่ ดูหัวที่เหลืออยู่ รถดูภายนอกอาจจะอุ้ยทำไมมันเล็กแปลกๆเป็น เอส ยู วี อะไรมันเล็กขนาดนี้แต่ดูขาที่เหลือสินี่คือยืดได้เลยหัวนี่คือได้อีกเยอะอีกผมอีกได้ ห้าหก เซนอะเหลือเยอะมากๆเลยแล้วนี่ เห็นไหมฉลุเหมือนกันกับด้านหน้านะแต่อย่างหนึ่งที่คนเขาแบบชอบ ซี เอช อาร์ เนี่ยจะมองข้ามจุดนี้ไปคนที่ไม่ชอบเขาจะติดกับจุดนี้จุดหนึ่งก็คือนี่กระจกมันเล็กไปนิดนึง เห็นไหมกระจกมันแบบตุ้มมงอ่ะมันตุ้มมีตุ้มมีมันตุ้มมีอ่ะมันเล็กมากๆมันตะมุตะมิมากนะฮะแต่ว่าผมไม่ติดอ่ะพูดตามตรงผมไม่ติดเพราะว่าผมเป็นคนขับอยู่แล้วต้องให้เพื่อนๆที่เป็นคนนั่งผู้โดยสารตอนหลังมาลองคอมเมนต์กันดูคอมเมนต์บอกผมก็ได้ว่าเออคนที่ใช้ ซี เอช อาร์ อยู่มีปัญหาอะไรกระจกกระจกบานนี้หรือเปล่ามีปัญหาอะไรกับความเล็กขนาดนี้ของมันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมรออ่านอยู่มีที่พักแขนไหมคันนี้ไม่มีที่พักแขนนะแต่จะมีนี่มาให้แทน เป็นที่เก็บสัมภาระด้านเบาะคนขับคู่หน้านะครับผมซึ่งให้มาไม่กักสเปคเลยนะเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังเหมือนกับแถวหน้าเลยนั่งสบายมากๆเฮ้ยมันนุ่มนะมันนุ่มกว่าที่ผมคิดเพราะว่าราคาตอนเปิดตัวแรงอยู่ออปชั่นก็ต้องให้มาเยอะหน่อยนะแล้วก็ยังมีที่วางแก้วให้อีกสองตำแหน่งนะคือตรงประตูทางด้านฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามีที่วางแก้วทั้งคู่แต่ไม่มีที่จับด้านนี้และมีแต่มีไฟเก่งมาให้นะครับผมถือว่าโอเคนะ ซี เอช อาร์ เนี่ยไม่ใช่รถที่เน้นแบบความหรูหราอยู่แล้วเป็นรถครอบครัวใช้งานจริงๆอะเนาะเพราะว่าแล้วพวกอุปกรณ์ที่ให้มาก็ค่อนข้างครบเชื่อมแบบเทคโนโลยีบลูทงบลูทูธเชื่อมมือถือเข้ารถอันนี้ให้มาครบครันนะฮะไปเราไปสรุปในเรื่องของราคากันดีกว่าว่าจะดีแค่ไหนดีอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่าไปดูกันครับ เรามาอยู่ในช่วงท้ายกับเจ้า Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Mid ปี สองพันสิบแปด กันแล้วนะครับผม คันนี้เปิดตัวราคาเป็นล้าน แต่ว่าอยู่กับเต็นท์ วัน ทู Auto ราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดไปหลายแสนมากๆ และสภาพยังดีสุดๆ ไมล์ก็น้อย ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเต็นท์เรา ใครที่สนใจรถคันนี้โทรตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะฮะ มีคนคอยรับสายอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากมาดูตัวจริงคันนี้ หรือไม่ว่าจะอีก สองร้อย คันของเต็นท์ วัน ทู Auto ขับตรงมาได้เลยฮะ ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้ ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะ กรุงเทพมหานครของเรานี่เอง แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่สะดวกมาแล้วก็โทรเบอร์ที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้ได้เลยนะฮะผม เราเนี่ยสามารถให้เซลล์น้องๆเซลล์พี่ๆเซลล์ของเราเนี่ยวิดีโอคอลให้ดูสภาพรถตัวจริงได้ และถ้าชอบถ้าใช่ท่านจองเสร็จปุ๊บ มีการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้าน เท่ากับเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องขยับตัวเลยนะ ตั้งแต่จองตั้งแต่จัดเหลืออะไรเหลือปล่อยรถ เราก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านเหมือนกัน เท่ากับว่าจองจัดปล่อยเพื่อนรออยู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรออยู่หน้าบ้าน ได้รถที่สวยงามปลอดภัยแน่นอนนะฮะ ถ้าอยากให้ผมรีวิวคันไหนหรือว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะฮะ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลย ผมรออ่านนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมแอดมินแล้วก็ผมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube วัน ทู Auto ไลน์ แอท วัน ทู Auto นะสามช่องทางนี้ติดต่อช่องทางใดก็ได้ มีคนตอบคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมวันนี้เบนต้องขอลาไปก่อนจริงๆ วัน ทู Auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมสวัสดีครับ